สนับสนุนรายการโดย สนใจดูดวงกับพี่ปาจ๊ะเอ๋ ดูดวงแบบกราฟชีวิต ดูสิ่งลี้ลับ รับตั้งศาล ถอนศาล ลงนะเมตตา ซื้อขายที่ดิน สนใจติดต่อจองคิวได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม หก หก สี่ ห้า หก ห้า Facebook จิตสุภาวงศ์ตรี ไลน์ ไอ ดี พี เอ อาร์ ขีดหนึ่งสามศูนย์สาม
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs> เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาต เล่าเรื่องสักหนึ่งเรื่องนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าที่ต้องบอกว่า ถูกส่งมาจาก พยาบาลนะครับที่ชื่อว่าคุณนุชนะครับต้องเรียกว่าพี่นุชนะเพราะปัจจุบันนี้เขาอายุสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ ตัวพี่นุชเองเนี่ยฮะก็ ต้องย้อนไปเมื่อประมาณสักยี่สิบปีก่อนตอนที่พี่นุชเองเนี่ยเป็นพยาบาลใหม่ๆเลยนะครับตอนนั้นจบมาอะไรมาเรียนจบมาอายุสักยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเนี่ยก็ได้เป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็มันมีอยู่เคสเคสหนึ่งที่พี่นุชบอกว่า เอ่อไม่ลืมนะในชีวิตเนี่ยไม่ลืมอีกต่อไปเลยเพราะว่าสิ่งสิ่งนี้ที่มันเกิดขึ้นนะฮะกับตัวพี่นุชเองเนี่ย มันตาตึงใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของโลกวิญญาณเรื่องของโลก หลังความตายนี่มันมีจริงนะครับ นะฮะการที่เขาไปเป็น พยาบาลนะครับเขาก็จะศึกษาเรื่องทางวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของไสยศาสตร์เรื่องของโลกวิญญาณหลังความตายเนี่ยจะเป็นเรื่องรองนะครับแต่เรื่องนี้มันเกิดกับตัวคุณนุชก็คือว่า มันมีอยู่เคสเคสหนึ่งที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ เดินทางมารักษาตัวที่โรงพยาบาลเนื่องจากประสบอุบัติเหตุนะครับทางรถมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มี ญาติญาติเนี่ย ไม่มีใครเลยที่จะมาดูแลนะครับผู้หญิงคนนี้ฮะได้รับการช่วยเหลือจาก ชาวบ้านแถวนั้นแล้วเขาก็พาส่งโรงพยาบาลเพราะว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับชน จนผู้หญิงท่านนี้ประสบอุบัติเหตุแล้วก็ อาการค่อนข้างหนักเลยนะครับชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เห็นเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์เนี่ยแล้วสมัยนั้นนะยี่สิบปีก่อนเนี่ยมันก็เรียกมูลนิธิต่างๆเนี่ยมันก็หายากนะครับทำให้ชาวบ้านเขาช่วยกันนะครับในการที่จะพาผู้หญิงคนนี้เดินทางมาที่โรงพยาบาล พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับก็ทำการรักษากันครับ รักษาไปสักพักเนี่ยปรากฏว่าเข้าห้อง ไอ ซี ยู เพราะว่าอาการเนี่ยมันหนักมากนะครับแล้วก็ยังตามหาญาติไม่พบเนื่องจากว่า กระเป๋าเงินอะไรต่ออะไรเนี่ยมันกระจัดกระจายกระเด็นกระดอนไปไหนหมดฮะทำให้ต้อง นำตัวเข้าสู่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะครับ ในขณะนั้นคุณหมอก็เข้าไปรักษาผู้หญิงท่านนี้นะครับแล้วก็แจ้งอาการกับคุณนุชนะบอกกล่าวกันคุณนุชก็อยู่ในทีมรักษานั้นด้วยนะครับ ว่าอาการค่อนข้างหนักอาการนี้ห้าสิบ ห้าสิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพยายามติดต่อญาติได้เนี่ย จะเป็นการดีมากเพราะบางอย่างจะต้องให้ ญาติพ่อแม่หรือลูกหรือสามีก็แล้วแต่เนี่ยเป็นคนเซ็นนะครับ คุณนุชเองก็ได้รับอาสาในการติดต่อนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับแต่ตัวเองก็มานั่งคิดว่าทำยังไงจะติดต่อให้ญาติพี่น้องเข้ามาได้อะไรเงี้ย ก็มานั่งคิดแล้วก็ปรึกษากับคนอื่น ทุกๆเคสที่ผ่านมาเนี่ยก็จะดูบัตรประชาชน ในสมัยนั้นโทรศัพท์ก็ไม่มีแพร่หลายมีแต่เบอร์บ้านนะครับ ก็นั่งคิดอยู่อยู่พักใหญ่ๆนะปรึกษาหารือกับทีมพยาบาลทั่วๆไปนะครับ ก็คิดอยู่ในใจว่าไปสืบดูให้ หน่วยพยาบาลให้ใครก็แล้วแต่ชาวบ้านต่างๆไปสืบดูว่าคนคนนี้คือใครเป็นเป็นญาตินะฮะ ก็ปรากฏว่าได้เรื่องว่าผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่านี้นามสกุลนี้นะครับแล้วก็ทำงานอยู่ในโรงงานแห่งหนึ่ง นะครับเขาก็ติดต่อไปพยายามติดต่อไปหาญาตินะติดต่อไปที่ต่างจังหวัดเลย ปรากฏว่าได้รับข่าวว่าคุณพ่อคุณแม่ของผู้หญิงท่านนี้เสียชีวิตไปนานแล้ว นะครับ ก็ ไม่รู้จะติดต่อใครครับทำให้อาการตรงเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะหนักมากนะครับ คุณแม่เนี่ยเพิ่งจะเสียไปเมื่อปีสองปีก่อนนี้เอง นะครับ แล้วคุณแม่กับคุณพ่อของผู้หญิงท่านนี้แยกทางกัน ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วผู้หญิงท่านนี้จะอยู่กับคุณพ่อ แล้วพอคุณพ่อเสียไปแล้วเนี่ย ผู้หญิงท่านนี้ก็เลยเดินทางมาทำงานที่กทมนะครับ แล้วก็ไม่ได้เจอกับคุณแม่เนี่ยเป็นเวลาหลายปี สุดท้ายก็มาได้รู้ข่าวว่าคุณแม่เสีย พอได้ข่าวดังนั้นก็ทราบเรื่องดังนั้นว่าไม่มีญาตินะครับ ก็ตัดสินใจกันเองคุณหมอก็ทำการรักษาไปนะครับ ในณขณะนั้นการรักษาก็ยังรักษาอยู่แล้วก็เฝ้าดูอาการนะครับ คุณนุชก็เป็นหนึ่งในทีมพยาบาลที่จะต้องเฝ้าไข้คนนี้ด้วยนะครับคอยดูอาการคอยเช็คอาการเพราะว่าอาการมันหนักพอสมควรนะครับ สมองก็ได้รับการกระทบกระเทือนนะครับในระหว่างนั้นก็จัดทีมพยาบาลคอยดูแลแล้วก็ สามารถติดต่อคุณหมอได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะในการที่จะมาดูคนไข้คนนี้นะครับ นะคุณนุชก็อยู่ในทีมนั้น ประมาณสักเที่ยงคืนกว่าๆนะครับในขณะที่จะต้องไปตรวจนะทุกชั่วโมงสองชั่วโมงก็ต้องไปดูต้องไปดูเนี่ย คุณนุชเนี่ยก็อยู่ในภวังค์นะซึ่งมีการง่วงอ่ะง่วงนอนสลึมสลือและแต่ตัวเองก็นะจะออกกะประมาณสักตีห้าหกโมงจะมีเข้าคนเข้ามาแทนนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปในห้องห้องนี้ ในขณะที่เข้าไปในห้องห้องนี้เนี่ย สายตาตัวเองเนี่ยเหลือบไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างมีอายุดูจากลักษณะมองจากด้านข้างเนี่ย เหมือนมีผมเนี่ยงอกขาวหมดแล้ว ใส่ผ้าถุงแล้วก็แต่งตัวเหมือนชาวบ้านทั่วไปนะครับ นั่งอยู่ บริเวณ ห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยมันไม่มีใครสามารถเข้าไปได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นห้องปลอดเชื้อแล้วก็ห้ามคนภายนอกเข้านะครับ คุณนุชก็ขยี้ตาตัวเองแล้วก็เห็นเป็นคนแก่เนี่ย นั่งอยู่ นะฮะบริเวณนั้นก็จะมีเก้าอี้ตั้งอยู่เพราะว่าคนไข้ก็จะมาตรวจมาอะไรก็จะมีเก้าอี้มาอะไร นะฮะให้คุณหมอเป็นคนจัดแจงจดนั่นจดนี่อะไรประมาณเนี้ย ก็ตกใจนะแต่เนื่องด้วยเวรตัวเองเนี่ยต้องลุกไปนะครับอีกท่านหนึ่งอีกสองท่านที่เป็นพยาบาลด้วยกันก็จะไปตรวจอีกห้องหนึ่งอีกห้องหนึ่งก็แบ่งหน้าที่กันไป ก็ตัดสินใจผลักประตูเข้าไปมองจากกระจกด้านนอกเนี่ยเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเป็นคนแก่นะครับ ก็เข้าไปพูด ว่าเอาคุณป้าคุณป้าเข้ามาอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ได้ไงในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยมันไม่ ไม่ให้คนอื่นเข้ามาแล้วคุณป้ามาตอนไหน คุณป้ามาจะต้องผ่าน ดิฉันเข้ามา มันไม่สามารถเดินผ่านเข้ามาได้อะไรเงี้ยคือพูดไปแบบนี้ฮะ คุณป้าก็หันมามองแล้วก็ร้องไห้ แล้วคุณป้าก็ไม่พูดอะไร นะสักพักหนึ่งคุณนุชก็บอกว่าคุณป้าคุณป้าต้องออกแล้วนะเพราะว่าอยู่ในห้องนี้ไม่ได้ห้องเนี้ยถ้าเอาคนอื่นมาอยู่เนี่ยมันอาจจะมีเชื้อนั่นเชื้อนี่ทำให้คุณป้าป่วยได้ต้องรีบออกเลย สักพักคุณป้าก็ร้องไห้ นะครับ แล้วคุณป้าก็เดินออกมา แล้วคุณนุชก็บอกว่าเอ้ยเข้ามาได้ยังไงก็บ่นในขณะที่บ่น แล้วก็เงยหน้ามองคุณป้าอีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าคุณป้าไม่อยู่แล้วหายไปแล้ว คุณนุชก็แปลกใจมากเลยเฮ้ย หลังจากตรวจอาการเสร็จอะไรเสร็จก็รีบเดินออกมาแล้วก็จะมาดูว่าคุณป้าเดินไปทางไหน ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นไม่มีอะไรเงียบไปหมดเลย ในณขณะนั้น สองคน ที่เข้าเวรด้วยกันก็ไปตรวจในห้องอื่นๆก็ไม่คิดอะไรมากก็เดินออกมาแล้วก็มานั่ง คิดพิจารณาว่ามัน มันคืออะไรอ่ะ แล้วคุณป้าคือใครมาอยู่ได้ไงนะ ก็นั่งกันไปจนเปลี่ยนกะ ถึงเวลาเปลี่ยนกะก็จะมีทีมอื่นเข้ามาพยาบาลเข้ามานะครับก็ไปพักผ่อน พอมาเข้าคืนที่สองคุณนุชก็เข้ากะเข้าเวรเหมือนเดิมฮะเข้าเวรเหมือนเดิมแล้วก็ดูแลคนไข้คนนี้อาการก็ยัง ก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ พอหลังจากนั้นมาคุณนุชก็เข้า เวลาเดียวกันคุณนุชก็จะต้องอ่าลุกขึ้นมาแล้วก็เข้าไปตรวจว่าอาการเป็นไงเช็คความดันเช็คทุกอย่างจดบันทึกนะครับ ก็เห็นว่ามันอาการมันปกติ นะครับปกติในที่นี้ก็คือยัง ยังทรงๆสุดๆอยู่นะครับ ในณขณะที่ตัวเองเดินออกจากห้องพยาบาลแล้วก็มานั่งที่โต๊ะ ปรากฏว่าสายตาเนี่ยมองเข้าไป เห็นเป็นคุณป้าท่านเดิม นะฮะนั่งอยู่บริเวณที่เดิม ทีนี้คุณนุชไม่ไหวแล้วกับสิ่งสิ่งนี้คุณป้านี่มาได้ไงอะไรยังไงนะ ก็เดินเข้าไปในห้อง ไอ ซี ยู นะครับซึ่งห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยมันไม่สามารถที่ใครจะเข้าไปได้นะ ก็เข้าไป พอเข้าไปครั้งนี้นะก็ เหมือนพูดจาที่ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับว่าคุณป้าเข้ามาได้ไงฉันบอกแล้วไงห้ามเข้ามาอันนี้มันเป็นห้องปลอดเชื้อห้องนั่นนั่นนั่น ก็ว่าใหญ่เลย คุณป้าก็เงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับคราบน้ำตา แล้วคุณป้าก็พูดว่า ฉันมาหาลูกฉัน ฉันมาเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ แล้วคุณป้าก็เดินออกมา พยาบาลก็อึ้ง แล้วก็มอง แล้วก็นึกถึงตอนที่ติดต่อไป ว่าคุณพ่อกับคุณแม่เขาเสียไปหมดแล้ว และอันนี้มันมาอ้างเป็นคุณแม่คืออะไรอะไรกันคิดสับสนอยู่ในหัวสักพักก็หันมามองปรากฏว่าคุณป้าท่านนี้ไม่อยู่แล้ว ตัวเขาเองนี่แบบอึ้งมากกับสิ่งสิ่งนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นะฮะ เราก็เอ้ยจะบอกใครดีแล้วถ้าเกิดบอกจะมีคนเชื่อไหมแต่ตัดสินใจอ่ะบอกเลยก็เลยเดินออกมาแล้วก็มามองหาคุณป้าไม่มีนะก็ไปถามพยาบาลท่านแรกพยาบาลก็บอกว่าไม่เห็นนะใครจะเข้ามาเวลานี้มันตีหนึ่งตีสองแล้ว คนนั้นก็บอกว่าใครจะเข้ามาเวลานี้อะไรก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไม่มีนะครับ คุณนุชก็งงว่าเอ้ยคุณป้านี่คือใครแล้วอ้างเป็นแม่นะครับ พออยู่ยันเช้าก็เปลี่ยนกะ คุณนุชก็ไม่ยอมกลับ นะก็ไปดูแฟ้มเอกสารกับคนไข้คนนี้นะครับ ก็ปรากฏว่ามีคำยืนยันจากที่จดบันทึกไว้ว่าคุณพ่อคุณแม่ของผู้หญิงท่านนี้เสียชีวิตไปแล้ว คุณพ่อเสียก่อนแล้วก็มาคุณแม่นะครับ ก็ลงความเห็นว่าเสียชีวิตไปแล้วนะครับ ก็แปลกใจนิดหน่อยแต่ก็รู้สึกว่าเออ ช่างมันเถอะ แต่ก็ไม่ได้คิดเรื่องผีเรื่องอะไรนะฮะเพราะว่าตัวเองก็เป็นนักเรียนที่จบมาใหม่แล้วก็จะเน้นเรื่องวิทยาศาสตร์เป็นหลักนะครับ ก็ผ่านไปอีกหนึ่งวันนะครับพอเข้ากะในช่วงกลางคืนเนี่ยอาการของน้องคนนี้หนักมาก นะครับแล้วก็เห็นคุณหมอมาตรวจมาอะไรแล้วก็ดูท่าทางเนี่ยสมองมันกระทบกระเทือนค่อนข้างจะหนักเลย นะครับแล้วก็นั่งคิดนั่งคุยกับพยาบาลว่า เออสงสารน้องนะ คนที่ชนก็หาตัวไม่เจอตัวเองก็มาเสียชีวิตพ่อแม่ก็ตายหมดแล้วนะสามีก็ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าก็ไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมเลยสงสารน้องคนนี้มากๆเลยน้องนุชก็พูดไป ในขณะนั้น นะ ทีมแพทย์เขาก็ดูแลคุณหมอก็ดูแลปรากฏว่า น้องท่านนี้เสียชีวิต นะครับเสียชีวิตเลยนะครับ ก็ทางทีมแพทย์ก็ช่วยเหลือจนเต็มที่จนสุดความสามารถแล้ว จนตัวเองเนี่ยก็ออกมา การที่คนเสียชีวิตนะเท่าที่คุณนุชเล่าให้ฟังต้องทิ้งไว้อย่างต่ำๆอ่ะครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีนะครับเพื่อจะให้คนไข้เนี่ย ดูว่าเขาเสียชีวิตสนิทหรือเปล่าเสียชีวิตจริงหรือไม่ยังมีช่วยประจรอีกไหมอะไรเงี้ยยังยังต้องดูนะครับ ก็ระหว่างนั้นทีมแพทย์ก็ออกมาหมดแล้วก็ลงความเห็นว่าเสียชีวิตนะครับแต่ยังไงก็จะต้องอ่ะเคลื่อนร่างของผู้หญิงคนนี้นะฮะไปอยู่ในห้องเย็นแล้วก็ลงบันทึกลงอะไรพิมพ์นิ้วมืออะไรต่ออะไรทำตามหลักของเขานะฮะ ในขณะนั้นคุณนุชก็ต้องเป็นคนที่นั่งเฝ้าตรงนี้ นะครับเพื่อจะรอนะครับเวลาให้ถึงแล้วก็จะเรียกหน่วยเวรเปมาเข็นไปอะไรประมาณนี้ หลังจากนั้นคุณนุชก็นั่งประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีเนี่ย คุณนุชมองไปที่ห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งยังเป็นห้องนั้นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ปรากฏว่าสิ่งที่คุณนุชเห็น เห็นเป็นร่างของคุณป้าท่านนี้ นั่งคุยกับลูกสาวตัวเอง นะนั่งคุยกันแล้วก็กอดกัน นะ คุณนุชก็ตะลึงอึ้ง ว่า คนไข้เพิ่งจะเสียชีวิตอยู่ดีๆลุกมานั่งได้ยังไงนะครับ ก็มองแล้วก็อึ้งแล้วก็กลัวแล้วก็รู้สึกว่าไม่กล้าเข้าไป นี่มันเกิดอะไรขึ้นอันนี้มันแบบ มันอึ้งมากฮะแต่ก็ด้วยตัวเองเป็นเด็กที่แบบ ไม่ได้คิดเรื่องนี้อยู่แล้ว ก็พยายามจะเดินนะครับจะพยายามจะเดินเข้าไปแล้วจะผลักประตูเข้าไปปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนนี้นั่งกอดกับ คุณป้าท่านนี้แล้วก็มองไปบนเตียงปรากฏว่าก็เป็นผู้หญิงคนนี้นอนอยู่บนเตียงเหมือนกัน ซึ่งมันมีสอง ร่าง ร่างหนึ่งนั่งอยู่อีกร่างหนึ่งนอนอยู่บนเตียงนะครับ เขาก็ตกใจในในสิ่งสิ่งนี้เขาก็อึ้งไม่กล้าผลักประตู พอไม่กล้าผลักประตูก็มา เดินถอยหลังมาดูห่างๆ นะครับแล้วก็นั่งคิดในใจว่าเฮ้ยนี่เราเจอผีเหรอวะ สักพักหนึ่งสิ่งที่คุณนุชเห็นนะ ปรากฏว่าคุณป้าท่านเนี้ย จูงมือผู้หญิงคนเนี้ย เดินผ่านประตูแล้วก็เดินหายไปกับความมืด คุณนุชสารภาพกับผมว่าวันนั้นนะ ฉี่ราดเลย แล้วก็ช็อก แล้วก็รู้เลยว่าอาการที่มันแบบว่าขนลุก ทั้งตัวหัวก็ขนลุกเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ยืนอึ้งตาค้างอยู่อย่างนั้นจนพยาบาลอีกท่านหนึ่งมาสะกิด นุชเธอเป็นอะไรเนี่ยมีน้ำอะไรไหลออกมาเธอฉี่ราดเหรออะไรเงี้ย ก็เข้าไปกอด พยาบาลคนนี้บอกฉันเจอผีพี่หนูเจอผีพี่ผีผีผี เมื่อกี้เนี่ยน่าจะเป็นคุณแม่เขามาจูงลูกเขาไปอ่ะ พยาบาลก็ปลอบโอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เจอไม่เจอสักพักก็พากันไปในห้องปฐมพยาบาลพาพยาบาลไปห้องปฐมพยาบาลอีกนะฮะแล้วก็ไปเอายาดมยาหม่องอะไรต่ออะไร ช่วยกันสุดท้ายคุณนุชก็เลยเล่าให้ทุกคนฟังทั้งหมดว่าเจอแบบเนี้ย เนี่ยเป็นคืนที่สามแล้วที่เจอ นะครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ไปเขาก็เอาร่างเนี่ยไปเข้าที่ห้องเย็นนะนะเข้าแล้วก็ ทำพิธีอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับคุณนุชเนี่ย ไม่หยุดแค่นั้นนะ ก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะ ผู้หญิงคนเนี้ยเนี่ยบัตรประชาชนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะหาข้อมูลจากไหนได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจเนี่ยโทรไปที่ ผู้ใหญ่บ้านนะครับในสมัยนั้นก็จะมีโทรศัพท์บางบ้านเท่านั้น นะโทรไปสืบข้อมูลต่างๆนะปรากฏว่า ได้ข้อมูลมาคร่าวๆว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นลูกคนเดียว แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เลิกกัน ใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อมาเนี่ย ตั้งแต่ยังเป็นสาวๆเลยนะจนอายุเริ่มเยอะแล้วนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่เคยเจอคุณแม่อีกเลยนะครับเนื่องจากคุณพ่อของผู้หญิงคนนี้กีดกันไม่ให้คุณแม่ กลับมาหา นะฮะแล้วในวันวันหนึ่งอันนี้เป็นคำบอกเล่าจาก ทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาให้ข่าวมานะ วันวันหนึ่งเนี่ยผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแม่เนี่ย มายืนดูลูกสาว ขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านทุกวัน ลูกสาวเนี่ยก็จะมีเอามาอยู่กับคุณพ่อนะที่ที่ที่กทมนะครับ เดินขับผ่านทุกวันขับผ่านทุกวันแต่ก็ไม่รู้ว่าคุณพ่อเขาเสียตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับคิดว่าผู้หญิงคนนี้อยู่กับคุณพ่อก็ไม่กล้าเข้าไปทักเข้าไปหานะครับ ก็เฝ้าดูลูกทุกวันอันนี้เป็นคำบอกเล่านะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยได้คุยกับทางญาติเขาเองเนี่ยแล้วญาติเขาก็มาบอกกล่าวทุกคนว่าไปดูลูกเกือบทุกวันเลย คิดถึงลูกไม่อยากจากมาแต่เนื่องด้วยตอนนั้นน่ะทะเลาะกันด้วยความจนอะไรก็ว่ากันไป สุดท้ายผู้หญิงคนนี้ นะครับด้วยความที่มาดูลูกอ่ะวันหนึ่ง ไปประสบอุบัติเหตุถูกรถชนเสียชีวิต นะครับ แล้วเสียชีวิตน่ะ ก็ลูกสาวตัวเองก็ไม่รู้ว่าแม่เสียชีวิตด้วย จนเขาทำศพเผาไปแล้วอะไรไปแล้วนะติดต่อกันไม่ได้ทางญาตินี้ก็ไม่ชอบทางนี้ไอ้ทางนี้ก็ไม่ชอบทางนั้นอะไรประมาณนี้ ลูกมารู้ทีหลังก็เลยเสียใจรู้สึกว่า แม่ฉันเสียไปแล้วแล้วทำไมไม่มีใครบอกฉันเลยอะไรประมาณนี้ สุดท้ายมันน่าจะเป็นสำนึกสุดท้ายที่แบบ อยากจะมาหาลูกอยากจะมาดูลูกฮะ ทำให้ดวงวิญญาณเนี้ย เข้าถึงตัวลูกได้ ซึ่งเรื่องนี้มันผ่านมานานมากแล้ว แล้วก็เป็นเหตุการณ์เดียวที่คุณนุชบอกว่าเนี่ยเหตุการณ์นั้นน่ะทำให้เขากลายเป็นคนเห็นดวงวิญญาณ ตลอดเวลา จนเขาต้องต้องไปปรึกษาเกี่ยวกับจิตเวชเลยนะ นะครับแล้วก็ไปรักษาไปบำบัดอะไรแบบเนี้ย มันก็ไม่หาย สุดท้ายต้องพึ่งเกี่ยวกับ นะธรรมะนะครับการถือศีลการไปสวดมนต์การไปอะไรแบบเนี้ยแล้วก็เจอแม่ชีท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านก็เพิ่งจะ เสียไปเมื่อไม่นานนี่แหละฮะแต่แม่ชีท่านนี้ก็สอนดีมากนะครับ แล้วก็ให้ข้อคิดเตือนใจโน่นนี่นั่นจนไอการเห็นแบบเนี้ยมันทุเลาเบาบาง เห็นก็แค่เห็นเห็นแล้วก็มองผ่านไปอะไรแบบนี้ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน จนสุดท้ายพี่นุชกลับมาเป็นคนปกติที่ ไม่ ไม่เห็นเท่าไหร่นะครับจนทุกวันนี้นะครับพี่นุชเองก็ยังเป็นพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วกันเนาะก็ประมาณนี้กับเรื่องเล่าที่บอกว่า เรื่องของดิฉันที่ส่งมาให้คุณเนตรฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เวอร์วังอลังการมากนะ ไม่รู้ว่าจะ ให้คุณเนตรเล่าได้หรือเปล่าแต่นี่คือเหตุการณ์จริงที่ พี่นุชเนี่ยได้ประสบพบเจอมานะครับประมาณนั้น